สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดียามเช้านะฮานอยนะคะ โอ้อาจารย์ละหมดกำลังใจเลยนะคะตอนนี้ ฮานอยเนาะ เฉียดไปเฉียดมานะคะ ไม่เข้าเป้าที่เราเล็งไว้เลยเนาะ เรามาว่ากันต่อนะคะกับฮานอยเนาะ พิเศษออกกันที่ เดี๋ยว เนาะพิเศษนะคะ ออกกันที่727ข้างล่าง62นะคะ อาจารย์ให้กันอยู่ที่ เราไม่มีกันนะคะ ในชุดเด่นนะอาจารย์ให้เด่น2รอง0ชุดวินเราเข้านะคะ นะวินเข้า นะคะ ในชุดนี้เนาะ แอดให้อาจารย์ให้60นะคะมาเข้าที่62ที่เราไม่ได้เลือกกันไว้เนาะ นะคะมาเข้าในชุดนี้นะ ส่วน27เราไม่มีนะคะ มีที่แค่62กันนะ ก็พิเศษกันไปในชุดนี้นะคะ มาดูปกตินะคะ3 6 3 7 6ขออภัย376ข้างล่าง36เนาะ นะคะ วินกันอยู่นะคะเนาะในชุดวิ่งนะแอดอาจารย์ให้ที่5กับ6นะคะ เด่น5รอง6เข้าชุด6นะและชุด7ด้วยนะคะ ในชุดวิ่งเราถูกกันไปนะ แต่ในชุดคู่นะคะ แอดอาจารย์มีอยู่ที่ เนาะ60เนาะไม่มาอย่างที่เราคิดเลย มาเข้าในที่63นะคะในสูตรนะ ในสีคัด6ชุดเดี้ยงนะคะเรามีที่62 60เนาะ76ไม่มีนะคะในสูตร มีแต่ที่68กันนะ ไม่มี67มีแต่68นะคะเนี่ยนะ มาดู VIP กันนะ VIP ออกกันที่ 8 7 0 อ่ะ14นะคะ แอดให้เพื่อนๆที่8กับ0มาเต็มๆนะ อ่ะ ชุดนี้8กับ9เข้าเต็มๆนะคะ ส่วน1มานะ มาที่ VIP นะ อ่ะ เพื่อนท่านใดจะเห็นในสูตรแอด ลงหรือเปล่า ไม่แน่ใจเดี๋ยววันนี้อาจารย์จะลงใน อ่ะลงให้อยู่เนาะในชุดเนาะจะมีเลขวิ่งวงในที่อาจารย์ลงให้นะ มันจะติดอยู่ที่1กันนะ เนาะ อ่ะอาจารย์เลือกให้ที่42เนาะไม่มีที่41นะ อ่ะติดกันไปนะนี่ไง42นะ แต่มาเข้าในชุดที่อาจารย์ไม่ได้เลือกนะก็คือ41อ่ะ อาจารย์เวียนหัวนะวันนี้นะ โอ้ยเฉียดเลขของอาจารย์ไปเยอะมากเลยนะวันนี้ แต่ในชุดวิ่ง พิเศษปกติ VIP เข้านะส่วนในชุดคู่ไม่เข้านะคะ มา เราจะเอาทุนคืนกันนะวันนี้ เนาะเราจะไม่ยอมแพ้กันนะกับฮานอยนะคะ มาดูฮานอยในวันที่6กันเลยดีกว่า เราแพ้แล้วเราก็แพ้ไป มาเอาใหม่กันนะ แพ้แล้วแพ้ไปมาเอาใหม่กันนะคะ ในวันที่6กันนะคะ เดี๋ยวเขียนไว้แป๊บนึงก่อนนะ นะคะ วันนี้เราก็จะเอาสูตรเดิมเนาะ ไม่เอาสูตรใหม่กันนะคะสูตรเดิม ชุดแรกกันเลยนะ41 42ปากกาขอเปลี่ยนปากกาใหม่นะคะ 43และ44นะคะ ชุดที่5เนาะ51 52 53อ่ะ54นะคะ ชุดต่อมา61 62 63อ่ะและ64นะ น่าจะมานะคะชุดนี้นะ แอดมองเห็นเน้นๆเลยนะชุดนี้ จะติดกันอยู่ที่ สาย6นะปกตินะ6 7 8นะคะ <laughs> แอดข้ามไปนะอ่ะมาดูพิเศษกันนะ พิเศษติดนะอยู่ที่2 3 4นะคะ อ่ะพิเศษติดกันอยู่ที่2ที่3ที่4นะส่วน VIP อ่ะติดอยู่ที่7นะ VIP นะ7 8 9นะคะ อ่ะ ขอเพิ่มนิดนึงนะ ขอเพิ่มจากสูตรนิดนึงนะคะ เนาะ73นะคะ77นะคะ มีลางสังหรณ์นะมันจะกลับมาตัวเดิมอยู่นะเพื่อนๆนะ อาจารย์ว่ามันจะกลับมาตัวเดิมอยู่นะคะ แต่ไม่รู้จะกลับตัวไหนเนาะ อ่ะ ติดเบิ้ลๆไว้นะคะ77นะ ติดเบิ้ลๆกันไว้นะนิดนึงเนาะ อ่ะ เพิ่มแค่นี้นะคะ มาวันนี้เราจะใช้สีอื่นกันบ้างขอสีเหลืองกันเนาะ อ่ะจะได้หมานๆกันนะวันนี้นะขอให้มันหมานปังๆนะคะ อ่ะวันนี้นะ ปกติพิเศษนะคะเด่นเลขวิ่งนะ จะเด่นกันอยู่ที่ แอดลืมไปอาจารย์ลืมไปขอตัวอีกตัวหนึ่งนะคะ กระเด็นกระดอน <laughs> ยังไงยังติดที่2กันอยู่นะพิเศษนะ2นะคะ และ ขอเพิ่มอีกนิดนึงนะ ขอเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ ไม่ต้องเพิ่มละมีอยู่ ติด2กับ3นะคะในชุดนี้ ของพิเศษนะ ส่วนปกตินะคะจะติดกันอยู่ที่6กับ7นะคะ VIP นะคะ ติดอยู่ที่7นะคะ กับ8นะ ทำไมถึงติดที่8มันเป็นสูตรนะ <laughs> บอกไม่ได้มันเป็นสูตร มาดูลองกันนะเด่นลองนะคะ วันนี้เราจะเด่นกันอยู่ที่สาย2นะคะ ลอง3ส่วนนี้จะเด่นที่ เด่น6นะคะ ลอง7กันไปนะงวดนี้ ส่วน VIP นะคะ เด่น7นะคะ ลอง8มาดูในชุดคู่กันเลย ขอชุดแรกเลยนะคะ28 63 61 64อาจารย์อยากให้เพื่อนๆ ติดเบิ้ลกันไว้นะ กลัวใจมันมาตัวเดิมจริงเรามากันกันไว้นิดนึงเนาะ นี้เราจะเขียนว่ากันกันนะ กันกันนะคะ เนาะอันนี้ก็จะติดเบิ้ลๆนิดนึงนะ ติดเบิ้ลๆกันนิดนึงนะคะเพื่อจะนั่นนะ71และ73นะคะ กลัวใจนะกลัวใจมันจะไม่จะติดศูนย์ไหมในงวดนี้ไม่แน่ใจนะคะ จะมีทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8นะคะ อันนี้จะเป็นกันไว้อันนี้ กันไว้นะคะ กันเบิ้ลเบิ้ลนะ คะกันเบิ้ลเบิ้ล จะมี1 2 3 4 5 6 7วันนี้จะเล่นกัน7ชุดนะคะ เยอะไปไหมเยอะเนาะ ที่มันเยอะเพราะว่ามันเป็น3หน่อยนะคะไม่ได้หน่อยเดียวนะ มันสามารถมาได้ทุกหน่อยนะคะ1 2 3 4 5 6 7อ่ะ3หน่อย7ชุดนะวันนี้นะคะ เยอะไหมเยอะเนาะ จะตัดยังไงให้มันดูน้อยลงเนาะ นะคะเดี๋ยวเราจะตัดกันนิดนึงนะคะ อ่ะเราจะตัดกันให้เหลือน้อยลงเนาะ อ่ะเราจะตัดกันนะคะ จะเหลือกันอยู่ที่42นะคะ73นะคะ76นะคะ และ อ่ะ นี่ตัดนะคะ1 2 3 4ตัด ให้เพื่อนๆนะคะ เนาะ ถ้าชอบเลขตัดอาจารย์ก็ตัดนะคะ ถ้าไม่ชอบเลขตัดก็เล่นเลขรวมไปนะคะ7ชุดนะ ชุดรวม3หน่อย7ชุดนะคะ ส่วนชุดนี้อาจารย์ตัดออกมาเป็น4ตัวนะคะก็คือ1 2 3 4เนาะ เพื่อนๆท่านใดชอบก็ ลองดูนะคะ อ่ะ ท่านใดชอบเลขวิ่งนะ งวดนี้นะคะ วิ่งไปเลยนะคะ2 7 2 7 6นะอ่ะ2 7เดี๋ยว แอดจะมาเดี๋ยวอาจารย์จะมาให้ท้ายคลิปนะ เป็นเลขวงในช่วงเที่ยงๆเนาะ อันนี้จะมาจาก ที่อาจารย์ไปเป็นสมาชิกเขานะ อันนี้ก็อาจารย์ก็ทำในสูตรของอาจารย์นะคะนี่ อันนี้จะเป็นในสูตรของอาจารย์นะ เลขอาจารย์เข้าอยู่นะคะ เลขวิ่งอาจารย์เข้าอยู่นะ แต่ถ้าอยากได้สูตร ชุดวิ่ง แบบวงในก็ได้นะ วันนี้อาจารย์จะนะเลขเข้าเห็นไหมเนี่ยเข้า2เข้า7เข้า0นะคะ แต่อันนี้ก็จะเป็นในสูตรของอาจารย์นะ แต่ถ้าท่านใดอยากได้เลขวิ่งวงในอาจารย์ก็จะทิ้งในคอมเมนต์ไว้ให้เนาะ ไลน์อาจารย์มันเข้าไม่ได้เนาะมันเป็นไรไม่ทราบนะ เดี๋ยวอาจารย์จะไปทำไลน์ใหม่ก่อนแล้วค่อยมา เนาะ ไลน์อาจารย์มันใช้งานไม่ได้นะคะ เหมือนโดนบล็อกนะ เดี๋ยวอาจารย์ลาคลิปนี้ไปนะคะ มีอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปกันเลยดีกว่านะ เนาะเดี๋ยวอาจารย์ก็จะทิ้งเลขไว้ในคลิปใน YouTube นะคะใต้คลิป YouTube เลยนะ โอเคนะคะลาคลิปนี้ไปนะคะ อย่าลืมนะคะกดติดตามและ ชอบก็กดแชร์นะ ที่สำคัญนะคะ ใกล้วันนัดแล้วเนาะ วันนัดของอาจารย์นะคะ 16 อาจารย์ต้องหาเงินไปสนับสนุนช่องอาจารย์นะคะ สมาชิกทุกท่านอย่าลืมสนับสนุนอาจารย์ด้วยนะ คะ เนาะอาจารย์จะได้ไปจ่ายค่า Wi-Fi นะคะ ลาคลิปนี้ไปนะคะ ขอขอบคุณค่ะ